น่าสนใจค่ะว่ารู้ทั้งรู้ว่าแพ้นะคะทำไมพรรครวมไทยสร้างชาติยังส่งคนลงชิงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1กับพรรคก้าวไกลพวกเขาทำไปเพื่ออะไร เรื่องนี้นะคะคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคได้ชี้แจงผ่านเพจ Facebook เอาไว้ค่ะว่าหากไม่มีใครเสนอชื่อแข่งผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเพียงคนเดียวก็จะลอยลำได้ตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1โดยทันทีจะเท่ากับว่าเรายอมรับไปด้วย เรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ผลชนะหรือแพ้แต่อยู่ที่ใจและสำนึกการทำหน้าที่ปกป้องสิ่งที่เรารัก ขณะที่คุณธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็บอกว่าทราบอยู่แล้วค่ะว่าเสียงสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ต้องยืนยันจุดยืนของพรรคที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคที่แก้ไขมาตรา 112 ส่วนจะเสนอชื่อแข่งโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่นั้นคุณธนกรบอกว่าก็ไม่แน่แต่ทุกอย่างต้องเป็นมติพรรคต้องมองรอบด้านเราเป็นพรรคขนาดเล็กเราก็ต้องทำตัวเล็กๆดีกว่าแม้ในกติกาจะเสนอได้แต่การเสนอหรือไม่เดี๋ยวค่อยคุยกันค่ะซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะจะมีการหารือกันในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะหากมองย้อนกลับไปในการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2นั้นนะคะไม่มีพรรคการเมืองใดค่ะเสนอชื่อเข้ามาแข่งกับคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาและคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่านนะคะที่ถูกเสนอชื่อโดยพรรคเพื่อไทยเลยตรงนี้เองค่ะทำให้มีการตีความกันไปในทางการเมืองนะคะต้องข้อสังเกตค่ะว่าพรรคการเมืองต่างๆนะคะที่อยู่ในสภานั้นนะคะส่งสัญญาณที่พร้อมจะเป็นพันธมิตรกับพรรคเพื่อไทยหรือมองข้ามช็อตไปเลยค่ะว่าพรรคการเมืองเหล่านั้นพร้อมที่จะจับมือหรือว่าร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ค่ะซึ่งนั่นจะทำให้พรรคก้าวไกลทำงานอย่างหนักค่ะในการรวบรวมเสียงสนับสนุนให้ได้ 376 เสียงนะคะซึ่งก็เหลือระยะเวลาอีกเพียง 7 วันก่อนจะถึงวันที่ 13 กรกฎาคมค่ะที่ว่าที่ประธานสภานะคะก็คือคุณวันนอร์เนี่ยนัดที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนั้นค่ะ ขณะที่ท่าทีของสมาชิกวุฒิสภาผ่านคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะคะยังคงยืนยันค่ะว่าพรรคก้าวไกลและคุณพิธาควรแสดงจุดยืนหากไม่ยอมถอยเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ตนเองก็จะไม่ถอยเช่นกันค่ะรวมทั้งนะคะไม่เชื่อว่าจะมีสวเรียกรับผลประโยชน์เพื่อเลือกคุณพิธาด้วยค่ะ ดูเหมือนว่าทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติและสมาชิกวุฒิสภานะคะทิ้งไพ่วัดใจพรรคก้าวไกลและคุณพิธาให้ลดเพดานการแก้ไขมาตรา 112 ค่ะและหากพวกเขาไม่ลดเพดานในเรื่องนี้จะฝ่าด่านสวไปได้อย่างไรตรงนี้นะคะภายใต้หลักการที่คุณพิธาบอกว่าผู้นำนั้นต้องรุกได้ถอยเป็นพวกเขาจะรุกอย่างไรและถอยแค่ไหนต้องติดตามค่ะ